Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่าย กับเอมค่ะ
ใครเคยหลุดเข้าไปในโลก TikTok เนี่ยก็จะรู้ว่าเอาตัวเองหลุดออกมาจากตรงนั้นยากมากๆเลยนะคะ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกน่ารักสอนทำอาหาร life hack ต่างๆนะคะ รวมไปถึงไวรัลที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็มีทั้งเทรนด์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็เทรนด์ที่อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ วันนี้เอ็มเลยหยิบ 3 เทรนด์สุขภาพบน TikTok นะคะ ที่บ้งสุดๆ อย่าหาทำค่ะ พร้อมคำแนะนำจากแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีเทรนด์อะไรบ้าง เริ่มที่ challenge แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ garlic up the nose ค่ะ คือการเอากระเทียมสดปอกเปลือกเนี่ยมายัดใส่จมูกทั้งสองข้างค่ะ เขาเชื่อว่ากระเทียมเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกได้นะคะ ซึ่งในคลิปเนี่ยพอเขาเอากระเทียมยัดเข้าไปในจมูก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พอดึงออกมาเนี่ยมีน้ำมูกไหลออกมาเต็มเลยค่ะ อันนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสฮิตจนแพทย์ต้องรีบออกมาเบรกเลยนะคะ ว่ามันเป็นวิธีที่ผิดค่ะ ดร. Jay Youngerman นะคะ หัวหน้าแผนกโสตศอนาสิกจากโรงพยาบาล Northwell Health Plainview นะคะ ได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าว Today ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการยัดกระเทียมเข้าไปในจมูกเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นให้เราผลิตน้ำมูกออกมามากกว่าเดิมค่ะ ซึ่งน้ำมูกที่ไหลออกมาเนี่ยมันคือกลไกทางธรรมชาติของร่างกายของเรานะคะ เวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาบล็อกในจมูกของเรานั่นเองค่ะ อีกทั้งกระเทียมสดเนี่ยการที่เราเอากระเทียมสดยัดเข้าไปในจมูกของเรานะคะ ยังทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็อาจจะเป็นแผลไหม้ได้ จนจมูกเนี่ยอาจจะกลายเป็นรูจมูกอักเสบไปได้อีกนะคะ รวมถึงโอกาสที่มันจะหลุดเข้าไปในจมูกเนี่ยอันนี้ยุ่งเลย ฉะนั้นไอเดีย garlic up the nose เนี่ยจึงเป็นเทรนด์ที่คุณหมอต่างลงความเห็นว่าแป๊กสุดๆเลยค่ะ เทรนด์ต่อมานะคะ นั่นก็คือ DIY Teeth Whitening using Hydrogen Peroxide ค่ะ คือเขาจะมีการนำเทคนิคที่ทำให้ฟันขาวด้วยการใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์มาบ้วนปากทุกวันค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์จะเป็นสารที่มีอยู่ในพวกผลิตภัณฑ์ Teeth Whitening แบบ Home Use อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติในการฟอกสีฟัน แต่กุญแจสำคัญของมันค่ะ อยู่ตรงที่ปริมาณความเข้มข้นนะคะ ที่เหมาะสมรวมถึงระยะเวลาที่มันโดนผิวฟันของเราด้วยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแผ่นแปะฟอกฟันขาวที่มาในรูปแบบเจลเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์อยู่ที่อย่างน้อย 10%นะคะ ในขณะที่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่เอามาบ้วนปากที่เป็นแบบน้ำในรูปแบบขวดเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์อยู่ที่ 3%ค่ะ ซึ่งเจือจางมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นการบ้วนปากด้วยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เองที่บ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้ฟันขาวขนาดนั้นนะคะ แถมการที่เราสุ่ม4สุ่ม5เอาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์มาบ้วนเองที่บ้านเนี่ยมันยังทำให้เกิดการระคายเคืองในเยื่อบุในช่องปากด้วย แล้วก็ยังกัดกร่อนผิวเคลือบฟันในระยะยาวได้ด้วยค่ะ ดร.มาร์ส เมดิสัน ปริทันตแพทย์จาก Beverly Hills ค่ะ เขาเปิดเผยในข้อมูลไว้ใน TikTok ส่วนตัวค่ะ ว่าการใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์บ้วนปากเองที่บ้านเนี่ย จะเป็นการทำลายจุลินทรีย์ชนิดดีที่อยู่ในช่องปากนะคะ และยังทำให้ฟันเนี่ย sensitive กว่าเดิมทำให้เวลาที่เรากินน้ำเย็นหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยก็จะเกิดอาการเสียวฟันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเทรนด์การใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์บ้วนปากเนี่ยคุณหมอขออนุญาต say no ดังๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาฟันเหลือง แล้วก็อยากให้ฟันขาวขึ้นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปหาหมอฟันเลยจะดีกว่านะคะ ให้คุณหมอเนี่ยเขาประเมินสภาพในช่องปากของเรา แล้วก็ให้ช่วยเลือกความเข้มข้นของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ให้เหมาะสมกับสภาพฟันของเราจะดีกว่าค่ะ มากันที่อีกหนึ่งเทรนด์ฮิตสำหรับคนชอบออกกำลังกายนะคะ อย่าง dry scoop before workout ค่ะ เทรนด์นี้จะเป็น challenge ที่เขาจะกินพวก pre workout หรือว่าอาหารเสริมก่อนออกกำลังกายแบบผงโดยที่ไม่ผสมน้ำ คือการกินแบบสกู๊ปแบบผงๆแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วทำไมเขาไม่กินแบบผสมน้ำให้มันปกติล่ะ เพราะว่าบางคนค่ะเชื่อว่าการกินแบบผงแห้งๆเนี่ยร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้ออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะซึ่งต้องบอกก่อนค่ะว่าความเชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับใดๆเลยนะคะ แถมยังเป็นอันตรายต่อชีวิตด้วยค่ะ เพราะอาหารเสริมพวกนี้เนี่ยเขาถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้ผสมกับน้ำแล้วก็ค่อยๆดื่มเข้าไปเนาะ ข้อมูลจาก Healthline ค่ะ ชี้ว่าการกินอาหารเสริมแบบผงโดยที่ไม่ผสมน้ำเนี่ยเสี่ยงมากที่เราจะสำลักผงนะคะ เพราะว่าการที่ texture มันเป็นผงฝืดๆเหมือนชอล์กอะค่ะพอพยายามจะกลืนลงไปเนี่ยก็จะทำให้เราสำลักได้ ซึ่งพอสำลักเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เกิดการอักเสบหรือว่าติดเชื้อที่ปอดได้เลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ย Dry Scoop Challenge ยังเสี่ยงต่อหัวใจด้วยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ Pre-workout บางตัวเนี่ยมีส่วนประกอบของคาเฟอีนที่สูงมาก ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมากถึง 300 มิลลิกรัมต่อเสิร์ฟเลยค่ะ เทียบเท่ากับคาเฟอีนจากกาแฟได้ถึง 8 แก้วเลยนะคะ คือมันก็คงจะโอเคนะ ถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำแล้วค่อยๆดื่ม แต่การที่กินแบบ dry scoop กินโครมลงไปทีเดียวเลยเนี่ย ร่างกายบางคนก็อาจจะรับไม่ไหวนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี อาจจะทำให้มีโอกาสหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เลยค่ะ ซึ่ง challenge นี้เนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งบน TikTok นะคะ ก็เกิดภาวะหัวใจวายไปแล้วด้วย แต่โชคดีค่ะที่เธอถูกส่งโรงพยาบาลทันนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงไม่ว่าเราจะเจอ viral health trend บน TikTok ว้าวแค่ไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเทรนด์อะไรใหม่ๆมาอีกบ้าง ยังไงก็อย่าลืมตระหนักถึงเรื่องสุขภาพของเราเป็นหลักด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของทาง Health Addict นะคะ Spotify Apple Podcast และ Google Podcast ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ